CX3 Model สองพันยี่สิบห้า รุ่น Signature รอบที่แล้วใครพลาด Sport Lux ไปนะครับ รีบด่วนเลยบอกเลยว่าหล่อมากนะฮะไปไปดู มาครับทุกคน โอ้โหหล่อจริง เดี๋ยวผมซูมเข้าไปประมาณนี้นะ ให้เห็นระยะใกล้เต็มๆนะครับ หล่อมากนะฮะ CX3 Model สองพันยี่สิบห้า ทำมาแค่จำนวนจำกัดมากๆ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดตัวนะครับ ปีที่แล้ว Sport Lux เก้าแสนกว่าบาท เก้าแสนเจ็ด ปีนี้เหลือ แปดเก้าเก้า แต่มีการตัดออปชันบางส่วนออกนะครับ แต่บอกเลยว่าความปลอดภัยระบบออปชัน Active Safety ไม่ตัดออก อาจจะตัดแค่เล็กๆน้อยๆนะครับ กล้อง สามร้อย สามร้อยหกสิบ องศาถูกตัดออก เซ็นเซอร์หน้าถูกตัดออก แต่ยังมีกล้องหลัง มี Cross Traffic Alert เตือนรถในมุมอับแนวทะแยง เซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้ครบ กล้องถอยหลังมีมาให้ มีไฟตัดหมอกมาให้ การตกแต่งบอกเลยว่า แปดเก้าเก้า หล่อใจหล่อจริงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูสี Platinum Quartz โดยรวมภาพรวมก่อนนะฮะ ด้านหน้า Adaptive Cruise Control เป็น Stop and Go นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ Signature เป็นสี Hyper Black นะ เป็นรมดำนิดนึง เวลาโดนแดดมันจะมีความเป็นประกายของโครเมียม รับมาเข้ากับไฟ ไฟหน้าเป็น Auto High Beam นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มาให้ครบจบมากๆนะครับ ล้อขอบ สิบแปด นิ้วลายใบพัดก้านคู่เป็นรุ่นเดียวนะครับ ในปีนี้ที่ได้ล้อขอบ สิบแปด นิ้วมาให้นะ เออ ตัดด้วยขอบด้านข้าง เป็นเส้นโครเมียมแบบนี้เลย สิ่งที่เราจะได้ความแตกต่างนั่นคือหูกระจกดำ หลังคาทำสีนะครับ ทำสีนะ มีสลูปมาให้นะครับ จดทะเบียนเป็น ทูโทนนะครับ เป็นสองสีนะ หลังคาดำ ล้อขอบ สิบแปด ด้านท้าย โชว์ดีไซน์ปลายท่อคู่ เซ็นเซอร์ สี่ จุดครบนะครับ กล้องถอยหลังครบนะฮะ ปีนี้เครื่องเสียง Bose นะครับ ทุกคนบอกเลยนะครับ นี่เครื่องเสียง Bose บอกเลยว่าราคารถ แปดเก้าเก้า นะครับสำหรับเครื่องยนต์ สองพัน เบนซิน เอ็น เอ ไม่ต้องปวดหัวกับไฮบริดนะครับ ได้สุดทุกเกียร์นะฮะ คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในกัน